หากมีวันที่ฉันคู่เธอ รักพี่ได้เจอสิ่งสุขสันต์ ให้โลกรู้ว่าจา ลัน รักเรามีกันเป็นไปได้ จิต ของฉันนั้นลอยละล่อง คอยมองจ้องน้องไม่มีวันห่างหาย พลอดรักวันคืนมิมีวันนาย ไม่จางไม่หายนับวันพลืมพรวน หลอกตัวเองเท่านั้นที่เป็น รักพี่กระเด็นไม่เหลือใคร อยากส่งเสียงร้องดัง ให้ เจ้ารับรู้ใจก็ยังดี หลับในฝันได้แต่กลองกอด นวลนางเจ้านั้นคล้อยตามเสมอ ตื่นขึ้นคราใดพาใจไหว วัน หลับพลัน ได้เจอรักเธอเช่นเดิม หลอกตัวเองเท่านั้นที่เป็น รักพี่กระเด็นไม่เหลือใคร อยากส่งเสียงร้องดังให้ เจ้ารับรู้ใจก็ยังดี หลับในฝันได้แต่กองกอด นวลนางเจ้านั้นคล้อยตามเสมอ ตื่นขึ้นคราใดพาใจไหว วัน หลับพลัน ได้เจอรักเธอเช่นเดิม